ก้องธรณีเดินเบียดเข้าหาครับอุ้ยถีบหน้ามาแบบนี้แม่ส่วนใหญ่จบไม่สวยครับถีบหน้านักมวยไทยเดินเข้ามาเตะสูงไหมครับผมก้องธรณีเตะคืนอุ้ยแม่หลบได้สวยอย่างกับเมทริกครับทั้งคู่เลยจังหวะนี้เดินบวกเข้าหาอีกครับดึงหมัดหลบมาครับแล้วซ้ายของก้องธรณีครับผมดอกนี้โดนเต็มๆสวัสดีครับกลับพบกับแอททีและฮีโร่มวยไทยนะครับวันนี้พาไปชมคลิปการแข่งขันระหว่างก้องธรณีนะครับปะทะกับทางพาซ่าอามิปัวนะครับผมเป็นการชกใน ONE Lumpinee 43 ครับวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ครับมาดูกันครับก้องธรณีนี่เตี้ยกว่าประมาณเจ็ดเซนครับ เราดูอามินปัวไหล่ใหญ่มากนะครับเตะไปครับผมก้องธรณีเจอหมัดสวนขึ้นมา นี่ฮะก้องธรณีนักชกไทยเราครับแหมรูปร่างนี่อย่างที่เห็นนะครับตัวเล็กกว่าเห็นเห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวดูว่าไฟนี้จบแบบไหนยังไงครับอืหมัดมาเจอเตะขาขึ้นไปครับแหมโดนกระจับนิดนึงครับอามินปัวต่อยหมัดได้ดีนะครับ เดินลุกเข้าหาเตะมาหวดขาคืนเอาครับแหมช่วงแรกนี่แลกแข่งกันไปก่อนครับอืมเตะมาโอ้ยแข้งซ้ายออกอามินปัวออกได้สวยนะครับมาจังหวะเมื่อกี้ แหมก้องธรณีพยายามจะสวนหุ้ยเตะขวาสูงขึ้นไป ธรณีเดินเป็นฝ่ายเดินเบียดเข้าหานะครับตัวเล็กกว่าก็จริงนะครับบางกว่าเห็นเห็นเลยครับเตะขาไปเจอหมัดอุ้ยดูครับกระเด็นออกมาเลยครับผมที่หมัดไปโอ้โห เหวี่ยงซ้ายแล้วเตะขาขึ้นครับ เตะมาครับผมพับนอกมาเอาฮะนี่ฮะเจอหวดไปครับ อุ้ยรู้จังหวะเมื่อกี้แม่ แลกกันนะอยู่วงในเสียวไส้เลยครับ อืมเตะขาไปแล้วอู้หมัดกับศอกครับ กางเกงของทางอามินปัวนี่เขียนว่าหลอดพาซ่านะครับพาซ่าอามินปัวครับแม่มีการแบบทำแหมเหมือนว่าเตะไปไหนอะไรอย่างนี้นะครับอืมหวดมาอุ้ยเหวี่ยงซ้ายครับ ไฟนี้เป็นทางของก้องธรณีเปลี่ยนสไตล์ครับเดินเข้าหาครับเตะพับในครับอามินปัวเป็นฝ่ายถอยแทนนะครับแล้วเตะคืนมาเอาครับอืมแลกกันครับจังหวะศอกกับหมัดครับ ยังไม่โดนตรงๆเท่าไหร่ครับเดินบุกเข้าใส่โดนเตะเขาครับเหวี่ยงซ้ายโอ้ยแข้งซ้ายสูงลื่นครับไม่มีอะไรครับ สู้กันต่อฮะ ทิ่มซ้ายมาครับยังไม่โดน เดินเขาใส่เตะขาไปครับอืมเตะขาขึ้นมาแล้วเหวี่ยงหมัดอุ้ยหมัดแรกกันจังหวะเมื่อกี้โอ้โหเสียวไส้เลยครับโอ้ดึงหลบแล้วต่อยซ้ายได้สวยนะครับทางของก้องธรณีก้องธรณีต่อยไปครับอืมหมัดขวาของทางมินปัวเกือบถึงเหมือนกันเตะซ้ายสูงไป เปลี่ยนเหลี่ยมแล้วนะครับผมซ้ายกับขวาครับต่อยเข้ามาครับเตะมาครับโอ้โห เนี่ยครับก้องธรณีนี่สลับเหลี่ยมได้สองเหลี่ยมครับแล้วเดินบิดเข้าหาต่อยไปครับอู้เจอหมัดมาแล้วหุ้ยซ้ายดอกนี้ครับโอ้ดึงหลบสวยแล้วต่อยซ้ายสวนเข้ามาครับแม่ได้นับแปดไปก่อนเลยครับ โอ้โห ดีเลยฮะจังหวะแบบนี้ครับอืม ก้องธรณีไฟนี้ถือว่าปรับเปลี่ยนแผนมาครับตอนแรกนี่ยืนสลับคนละเหลี่ยมนะครับตอนนี้เปลี่ยนเหลี่ยมมาเป็นเหลี่ยมซ้ายครับ เดินบุกเข้าหาครับ เตะขาไปนี่ฮะโอ้ได้ซ้ายอีกทีนึงครับดึงหลบแล้วก็หมัดซ้ายได้สวยครับแต่ก็เสียวไส้อยู่เหมือนกันฟันศอกมาเจอฟันศอกคืนฟันศอกอีกทีนึงผลักออกไปครับผมพาซ่า เดินบุกเข้าหาครับอือขวาสูงขึ้นมาไม่โดนครับ ดึงหลบได้สวยเนี่ยถือว่าอยู่ในระยะได้ดีนะครับถีบหน้ามาครับผมต่อยไปเอามาจังหวะนี้เข้าวงในแทงเข่าครับอือหือแทงคืนมา โอ้ย ถีบหน้านักชกไทยแบบนี้ ส่วนใหญ่จบไม่สวยนะครับแปะมือกันครับ จบยกที่หนึ่งไปครับเดี๋ยวดูครับผมภาพช้าครับจังหวะที่ได้นับเนี่ยเป็นยังไงแบบไหนนะครับโอ้แต่ถือว่าวันนี้ก้องธรณี เปลี่ยนเกมมาทำได้ดีเลยนะครับ ตอนแรกนี่เอาซ้ายนำครับตอนหลังขวานำแล้วดูเตะขามาเหวี่ยงดึงหลบแล้วซ้ายครับดอกนี้โอ้ซ้ายขวาแลกกันครับ จังหวะนี้ดึงมาแล้วซ้ายไปอีกทีนึงครับเตะสูงมาอืมแต่เข้าลำตัวดึงหลบแล้วต่อยไปครับนี่ฮะโดนมาแล้วนี่ฮะซ้ายโอ้คือหมัดของอามินปัวก็พยายามที่จะต่อยใส่แล้วนะครับแต่ว่าแหมไม่โดนครับแล้วนี่ฮะ ดูครับดึงหลบมาแล้วปั้งโอ้โหซ้ายดอกนี้ครับได้นับแปดไปครับ โอ้วันนั้นนี่ก้องธรณียี่สิบเจ็ดปีนะครับอามินปัวยี่สิบสามปีครับต้องถือว่าพาซ่าอามินปัวนี้หนึ่งเลยหุ่นใหญ่กว่านะครับผมแล้วก็น้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะทำได้ดีกว่าด้วยครับดูครับดูกล้ามไหล่ครับแต่ว่าดูฝีมือมวยไทยของทางก้องธรณีครับ มายกที่สองครับ ต่อยกันได้สนุกครับ เดินบุกเข้าใส่เตะขาครับ อืมเป็นฝ่ายเดินเหมือนเดิมครับอุ้ยศอกมาครับ เตะไปอีกที่ซ้ายครับ เบียดเข้าหาเลยครับซ้ายสูงครับ โอ้ยต่อยหมัดแรกกับศอกครับดูจังหวะเมื่อกี้ต้องระวังให้ดีครับสวนมาอืมเตะขวามาอืมพยายามจะเตะเจาะยางก่อนครับเตะสูงมาหลุดแล้วโอ้ยไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ล้มลงไปลุกขึ้นมากรรมการแยกออกก่อน จังหวะลื่นจังหวะเผลอครับนี่ฮะโอ้ดึงหลบแล้วซ้ายได้สวยอีกแล้วครับแม่ดึงสวยจริงๆฮะเนี่ยอย่างที่บอกครับผมทางของก้องธรณีนี่เป็นนักชกที่ต่อยเคาน์เตอร์ได้ดีครับหมัดสวนได้สวยงามมากครับ แล้วเตะมาหลุดมาเจอซ้ายครับกระเด็นไปเตะเข้าหาอืมต่อยพยายามนี่ฮะซ้ายไปอีกทีดึงหลบแล้วโอ้ยขวาซ้ายแลกกันครับโอ้โห เนี่ยแต่ว่าหมัดบวกแบบนี้ต้องระวังนะครับแข้งซ้ายสูงไปเจอหมัดขวาของทางพาซ่าครับ พาซ่ามินปัวเดินมากระโดดเข่าครับโอ้มาวงในครับแม่จะใช้ความสูงใหญ่กว่าหรือเปล่าไม่มีอะไรครับกรรมการแยกออกก่อน ดูแห่หุ่นกล้ามครับถีบครับ เดินเข้าหาไม่มีถอยเลยครับในไฟนี้ถีบสูงครับต่อย <laughs> ถีบหน้ามาอีกแล้วครับโดนหวดขาไป ตั้งใจถีบหน้านักมวยไทยแบบนี้ ส่วนใหญ่โดนแล้วจบไม่ค่อยสวยครับมูโดนเข้ามาเจอหมัดซ้ายต่อยเลยอีกโอ้ทำได้ดีจริงๆครับจังหวะของทางกรณีต้องเตะพับในไป อืมซ้ายครับซ้ายสูง หวดขามาแล้วต่อยครับดึงเข้ามาแทงเข่าโอ้ย กรรมการสับชกต่อครับโอ้ทางพาซ่านี่พยายามจะออกแล้วนะฮะแต่ว่ายังทำอะไรก้องธรณีไม่ได้ครับแล้วดูครับดักโอ้โหจังหวะเมื่อกี้ซ้ายสวยเลยครับโอ้โหทำได้ดีเลยฮะหมัดซ้ายของก้องธรณีวันนี้ออกได้สวยจริงๆครับเดินเข้าหาเตะซ้ายอืมกรรมการถีบไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนครับห้ามนี่ฮะโอ้ดึงหลบมาเอาแล้วครับจังหวะของอามินปัวบ้างครับ จังหวะนี้ต่อยเข้ามา เสียวๆเลยเหมือนกันนะครับ ทำดีๆนี่อาจจะหลับได้เหมือนกันอุ้ยเตะสูงครับป้องกันได้ไว้ได้ครับ เดี๋ยวเข้ามาฝันศอกอุ้ยดูครับกระเด็นเลยครับแม่ไม่น่าจะโดนบริเวณติดตรงหัวไหล่นะครับ แม่ไม่ได้โดนหัวเต็มๆเตะสูงมาแล้วอุ้ยเตะสูงโอ้ยแหมหลบได้สวยงามครับผมแหมลูกนี้ต้องชมทั้งคู่ครับดึงหลบแล้วเตะมามุดหลบครับเดินเข้ามาฟันศอกเอาแล้วฟันศอกคืนเหมือนกันวงในว่ายังไงตีเข่ามากรรมการให้หยุดก่อนครับ แหมมองพี่เลี้ยงอยู่เหมือนกันครับผมพาซ่า เตะสูงไม่ถึง เอาอุ้ยดูครับดักซ้ายสวยอีกแล้วครับดึงเข้ามาดักซ้ายอืมแหมขวาของทางอามินปัวทำอะไรไม่ได้ครับ ต่อยมาอืมดึงสายตาดีครับผมเตะแข้งซ้ายไปหมดยกที่สองครับโอ้โห ยกนี้ก็ยังเป็นทางก้องธรณีนะครับผมที่โอ้โหยังดักออกอาวุธหมัดซ้ายได้สวยงามนะครับโอ้เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันนะครับผมว่าเป็นยังไงครับโอ้พาซ่ามินปัวครับเนี่ยจากไทเกอร์มวยไทยครับค่ายใหญ่จากที่ภูเก็ตนี่เองฮะ ดูภาพช้าครับนี่ฮะโอ้ดึงหลบมาแล้วโอ้ซ้ายดอกนี้โดนแล้วไปดึงหลบครับแล้วนี่ฮะซ้ายแต่ว่าอันนี้โดนหน้าอกครับยังโดนไม่เต็มครับเนี่ยอืมกระเด็นเลยเหมือนกันแล้วดูโอ้โหหมัดกับศอกครับโอ้เฉียดหัวไปนิดเดียวนะครับผมอามินปัวก็ทำได้ดีนะครับแล้วดูครับขวาเจอซ้ายแล้วจังหวะนี้มือจิ้มตานิดนึงแล้วโอ้ดูครับศอกมาแต่ว่ายังติดแขนนะครับอืม แหมจังหวะเสียวไส้เสียวไส้อยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วแหมเผลอๆพลาดมานี่โดน อืมอาจจะหลับได้เหมือนกันครับเพราะว่าอาวุธของทางของพาซ่ามินปัวก็ถือว่าหนักนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวดูว่าไฟนี้จบแบบไหนยังไงครับในยกที่สามครับ แปะมือกันก่อนครับ แต่ว่าสองยกนี่ก้องธรณีนำแล้วแน่นอนนะครับได้นับในยกแรกแล้วยกสองก็ถือว่าทำได้ดีครับ เตะขามา เตะหวดขาครับเอาครับมาแก้เกมอยู่ที่เล่นขาก่อนครับถีบหน้าอีกแล้วถีบหน้าทุกยกเลยทิ่มมาครับ ทิ่มขวานำมาครับเอานี้ซ้ายอืมเจอดักแข้งขวาครับ พาซาถีบโอ้ยเอาครับ ใช้ได้ครับอุ้ยเลี้ยแรกหมัดมาครับหมัดมาเป็นชุดแล้วอุ้ยขวามาเสียวไส้เลยเหมือนกันนะครับอามินโปก็เปลี่ยนเหลี่ยมเหมือนกันครับเอาซ้ายไปอยู่หลังครับ อ่า หมุนมาอุ้ยศอกกลับสวยงามครับโอ้ฟันศอกสวนเหมือนกันเอาดูสิ ฟันครับใช้ศอกมาก็ศอกคืนครับ แตะแต่กันทิ่มมาครับ นี่ฮะเปลี่ยนเหลี่ยมแก้เกมทั้งคู่นะครับเตะไปครับครับนะโอ้ยโดนกระจับนิดนึงครับอ่าสะบัดโดนปลายนิดหน่อยฮะ เดินเข้าใส่ครับพาซ่า ก้องธรณีรอดักลงฟันศอกมาเอาเอาวงในขวางหน้าไว้แล้วฟันนะครับโอ้โหล่วงเลยครับผมสำหรับทางพาซ่าโอ้จังหวะบังนะครับผมแล้วก็ศอกไปครับโอ้ใกล้ๆครับแล้วกรรมการยุติการชกเลยครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับดูฮะแหมจังหวะนิดเดียวนะครับผมไม่ได้ง้างเยอะเลยนะครับเอามือบังครับสร้างเฟรมขึ้นมานะครับผมแล้วฟันศอกเข้าไปครับโอ้จังหวะนี้สวยงามมากๆครับดูฮะเจาะเข้าไปครับนิดเดียวครับ โอ้ยนี่ฮะโอ้ยแล้วโดนโอ้โหตรงกรามพอดีนะครับผมโอ้นี่ฮะมีหน้าครับผมลงไปนี่ลุกไม่ขึ้นเลยครับ ทำให้ทางของก้องธรณีครับผมไฟนี้ครับสามารถคว้าชัยได้เป็นที่สำเร็จนะครับโอ้แล้วเปลี่ยนเกมนะครับผมเดินบุกเดินลุยด้วยนะฮะ แล้วก็ทำให้ ไฟนี้ก็รับโบนัสไป สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับโอ้ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมสำหรับทางก้องธรณีเดี๋ยวล่าสุดจะเจอกับทางอัสดุลานะครับโอ้ต้องเป็นคู่ที่สนุกแน่นอนคู่เดือดจัดเลยนะครับผมเมื่อกี้ฮะขอแห้งเลยครับสำหรับใครที่อยากดูมวยยาวๆแล้วชอบน้ำแข็งละลายจนจืดนะครับผมผมแนะนำแก้วเก็บความเย็นใบนี้เลยครับใส่น้ำแข็งนะครับผมตั้งแต่คู่แรกยันคู่เอกยังอยู่ครบครับผมเย็นเจี๊ยบชื่นใจแน่นอนไม่เสียรสชาติด้วยครับอยากได้แก้วอื่นๆไว้ดูมวยพิกัดร้านนะครับผมได้ในลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมไปกดซื้อได้เลยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องฮีโร่มวยไทยด้วยนะครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับและอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ